แน่นอนค่ะว่าทางครอบครัวของจ่าเริงนะคะยังคงมีความหวังค่ะที่จะได้รับศพกลับมาทำพิธีทางศาสนานะคะโดยหนึ่งในนั้นคือคนเป็นพี่สาวเนี่ยนึกถึงคำพูดก่อนที่จ่าเริงจะเสียชีวิตนะคะมีการพูดว่าถ้าหากว่าผมตายไปผมจะไม่ทำให้ครอบครัวลำบากค่ะ โดยบรรยากาศที่วัดสถานที่จัดเตรียมศพนะคะงานศพของจ่าสิบเอกสำเริงคลังประโคนอายุ 38 ปีชาวอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์สังกัดกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 23 ซึ่งเสียชีวิตพร้อมกับพลทหารพานุพัฒน์เสาสาจากการปะทะกันที่เนิน 350 ใกล้กับปราสาทตาควายเมื่อวันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมาก็มีครอบครัวญาติไปรอรับศพด้วยความโศกเศร้าพลตรีชัยพัฒน์เงินดีเจริญผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 26 รวมทั้งหน่วยงานต่างๆเข้าไปให้กำลังใจครอบครัวจ่าเริงก็มีกลุ่มผู้สื่อข่าวนะคะที่รู้ข่าวว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องพัฒน์อายุ 8 ขวบลูกสาวคนที่ 2 ของจ่าเริงก็ไปซื้อเค้กมาอวยพรวันเกิดให้กับน้องพัฒน์นะคะซึ่งทางพลตรีชัยพัฒน์ทราบข่าวก็มีการมอบเงินให้น้องพัฒน์ 1,000 บาทด้วยเป็นของขวัญวันเกิดซึ่งน้องพัฒน์เองก็ดีใจนะคะที่สำคัญก่อนหน้านี้คุณพ่อก็คือจ่าเริงเนี่ยซื้อรถจักรยานให้กับน้องพัฒน์ด้วยก่อนที่คุณพ่อจะไปทำหน้าที่เป็นทหารที่แนวหน้าโดยพี่สาวของจ่าเริงก็บอกว่าขณะนี้ครอบครัวยอมรับการสูญเสียน้องแล้วนะคะแต่ก็ยังคงมีกำลังใจเพราะว่ามีหลายหน่วยงานค่ะมาคอยดูแลให้กำลังใจตลอดก็ทำให้รู้สึกนึกถึงคำที่น้องเคยบอกกับครอบครัวว่าถ้าผมตายไปผมจะไม่ทำให้ครอบครัวเราลำบากจะไม่ให้ครอบครัวต้องเดือดร้อนซึ่งทางครอบครัวตอนนี้ยังคงเฝ้ารอคอยการนำศพของน้องชายกลับมาทำพิธีทางศาสนาค่ะ
ก็คือรอโทรศัพท์จากหน่วย ค่ะ ประชาชนค่ะตาดำๆไม่ว่าจะอยู่ฝั่งไหนก็แล้วแต่ก็คือชีวิตหนึ่งชีวิต เราจะไปทำสงครามสู้รบกันไปเพื่อ ถ้าอยู่กันอย่างสงบสุขต่างคนต่าง ทำอาชีพทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ทำให้ประเทศบ้านเมืองของตัวเอง ให้อยู่ดีกินดี ดีกว่าจะมาหันหน้ากันแบบ ใครจะชนะ ใครจะเป็นผู้ชนะแล้วผู้ชนะนั้นอ่ะเขาได้อะไร เราได้อะไรเราเสียอะไร
ไม่ใช่ความสูญเสียเฉพาะครอบครัวคลังประโคนเท่านั้นนะครับนี่คือความสูญเสียของคนไทยทั้งประเทศอีกหนึ่งครอบครัวครับคือครอบครัวของพลทหารพานุพัฒน์เสาสาที่ตอนนี้ยังนำร่างลงมาจากเนิน350ไม่ได้คุณแม่ของพลทหารพานุพัฒน์ตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลในจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณแม่ช็อกเครียดและก็ซึมเศร้าที่ต้องสูญเสียลูกชายไปนะครับวันนี้ทางคุณอนุรัตน์ธรรมประจำจิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้ไปเยี่ยมให้กำลังใจคุณแม่ที่โรงพยาบาลด้วยนะครับ
โดยคุณแม่ก็พูดทั้งน้ำตาเลยนะคะว่า ตนเคยสัญญากับลูกชายไว้แล้วว่า หากลูกต้องทำหน้าที่เพื่อชาติ หรือแม้ต้องสละชีพ แม่ต้องเข้มแข็งดูแลตัวเอง กินข้าว กินยาและพักผ่อนให้เพียงพอ ไม่ร้องไห้ให้ใครเห็นนะ เพราะไม่อยากให้ลูกเป็นห่วง ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษก็มีการกุมมือ พูดให้กำลังใจอย่างใกล้ชิด พร้อมขอให้ทีมแพทย์และก็พยาบาล เฝ้าระวังอาการของผู้เป็นแม่อย่างต่อเนื่อง เนื่องจากว่าสภาพจิตใจของคุณแม่ตอนนี้อยู่ในภาวะเปราะบางมากๆนะคะ ก็คือคนสูญเสียเนี่ยคือแม้หลาย ๆ ฝ่ายเนี่ยจะบอกว่าให้กำลังใจให้กำลังใจ
ครับ
แต่พอนึกถึงหน้าของลูกชายเนี่ยก็อดที่จะนึกถึงในวัยเด็กไม่ได้อะเลี้ยงมากับมือเติบโต
ครับ
พอมาถึงวันนี้ต้องจากไปก่อนวัยอันควร แต่อย่างน้อยที่สุดก็ภูมิใจค่ะที่ลูกชายทำหน้าที่ลูกผู้ชายชาติไทยค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ